ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ยอดเยี่ยม ขณะนี้สินพรชัยเป็นตัวนำยอดเยี่ยมเป็นตัวที่สองมาคุณดุยที่สาม ลาภมงคลที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า สินพรชัยเป็นตัวนำ ยอดเยี่ยมเป็นตัวที่สองมาคุณหนุ่ยที่สามลาภมงคลที่สี่ ที่ป้ายแปดสินพรชัยเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย ลาภมงคล ถัดไปเป็นพุทธาสยาม และมาคุณหนุ่ยที่โค้งป้ายเจ็ด สินพรชัยเป็นตัวนำลาภมงคลเป็นตัวที่สอง พุทธาสยามที่สามมาคุณหนุ่ยที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงสินพรชัยเป็นตัวนำ พุทธาสยามเริ่มแดงขึ้นมา เป็นตัวนำ ลาภมงคลเป็นตัวที่สอง ทนายวรเทพที่สามสินพรชัยที่สี่ มาคุณ นำ มา เรื่องรองที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดเยี่ยม ขณะนี้สินพรชัยเป็นตัวนำยอดเยี่ยมเป็นตัวที่สองมาคุณดุยที่สาม ลาภมงคลที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า สินพรชัยเป็นตัวนำ ยอดเยี่ยมเป็นตัวที่สองมาคุณหนุ่ยที่สามลาภมงคลที่สี่ ที่ป้ายแปดสินพรชัยเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย ลาภมงคล ถัดไปเป็นพุทธาสยาม และมาคุณหนุ่ยที่โค้งป้ายเจ็ด สินพรชัยเป็นตัวนำลาภมงคลเป็นตัวที่สอง พุทธาสยามที่สามมาคุณหนุ่ยที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงสินพรชัยเป็นตัวนำ พุทธสยามเริ่มแรงขึ้นมา เป็นตัวนำ ลาภมงคลเป็นตัวที่สอง ทนายวรเทพที่สามสินพรชัยที่สี่ มาคุณ นำ มา เรื่องรองที่ห้า